ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะเป็นประจำค่ะในวันนี้ที่เราจะร่วมพูดคุยกันกับพลตรีสนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณยาตาวีมินครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังเคารพทุกท่านครับ
ค่ะขออนุญาตเรียกคุณครูหนุ่มแล้วกันนะคะเผื่อหลายๆท่านอาจจะได้รู้จักกับคำนี้มากกว่าค่ะวันนี้เราจะพูดคุยกันในเรื่องราวเกี่ยวกับวีรกรรมของทหารท่านหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการค้นหาในทหารท่านนี้นะคะท่านก็คือร้อยโทบำรุงรักฉ่ำพงศ์ที่ท่านสูญหายแล้วก็เรื่องราวของท่านเนี่ยหายไปนานกว่า50ปีแต่ตอนนี้เรามีเรื่องราวของท่านแล้วก็พบกับครอบครัวของท่านแล้วใช่ไหมคะได้ข่าวว่าคุณครูหนุ่มเนี่ยได้ไปเจอมาแล้วก็ได้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณ ครับก็สืบเนื่องจากเราได้ไปสัมภาษณ์นักรบนิรนาม333ที่ไปรบในลาวนะครับ
ค่ะ
ท่านหนึ่งท่านชื่อสิบตรีเสน่ห์อยู่ญาติมากท่านอยู่ที่บางสะพานประจวบคีรีขันธ์นะครับ
อืม ค่ะ
ทางเราก็ไปสัมภาษณ์ท่านก็เล่าเรื่องราวของท่านท่านอยู่กองพันทหารเสือพรานที่605ซึ่งทำการรบที่ทุ่งไหหินในช่วงปี
อืม ค่ะ
2514 นะครับ53 ปีประมาณนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ผ่านมาแล้วท่านก็เล่า ให้สัมภาษณ์ตามปกติ จนกระทั่งเล่าไปถึงตอนหนึ่งว่าในขณะที่ข้าศึกคือเวียดนามเหนือเนี่ยท่านก็ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับกองร้อยที่3นะครับมันมี3กองร้อยนะ
อืม ค่ะ
1กองพันเนี่ยนะฮะ101 102 103กองร้อยที่3คือผู้บังคับกองร้อยร้อยโทบำรุงรักชำพงศ์
อืม
นามเรียกขานศรีสง่านะครับคือถ้าเป็นนายทหารเนี่ยในลาวเนี่ยมันเป็นสงครามเป็นความลับเขาจะไม่ใช้ชื่อจริงเลยนะครับเขาจะมีชื่อจัดตั้งเช่นศรีสง่าหัวหน้าใจแล้วจะไม่มียศนะครับปกปิดเป็นความลับหมดเลยศรีสง่าหรือว่าร้อยโทบำรุงรักฉ่ำพงศ์เนี่ยผู้บังคับกองร้อยที่3ได้รับคำสั่งให้ไปกวาดล้างข้าศึกที่มันมาเกาะอยู่ตามฐานนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ท่านสิบตรีเสน่ห์ก็ได้รับคำสั่งให้ไปด้วยเพราะว่าท่านสิบตรีเสน่ห์เนี่ยท่านเป็นรองผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่4นะขึ้นอยู่กับกองร้อยที่3 ก็ออกไปกวาดล้างข้าศึกในระหว่างที่กำลังผ่านคันนาไปท่านบอกว่ามันเป็นหญ้าสาบเสือหญ้ามันสูงมันคลุมไปหมดมองอะไรไม่เห็นเลยก็ค่อยๆคลานข้ามคันนาไป
อือฮึ
พอข้ามไปทีละชุดทีละชุด
อืม
พอท่านร้อยโทบำรุงเนี่ยท่านข้ามปั๊บเนี่ยปืนกลเนี่ยดังมาจากไหนไม่รู้รอบทิศรอบทางเลยนะฮะ
ค่ะ
มันยิงสาดเข้ามา หญ้าสาบเสือเนี่ยมันดังฟอบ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 เลยนะเสียงปืนกลนะฮะ
อืม
ยิงกราดเข้ามา ตัวท่านร้อยโทบำรุงเนี่ยกำลังค้างอยู่บนคันนานึกออกไหมฮะ
ค่ะ
คือยังไม่พลิกข้ามไป กระสุนเนี่ยมันเจาะเข้าไขสันหลัง
อื
ของท่าน
ม
นะครับตัวท่านก็ค้างอยู่บนคันนา นะครับสิทธิเสน่ห์เล่าให้ฟังว่ามันเจาะไขสันหลังอย่างชนิดที่เรียกว่าไส้อะ
ค่ะ อือฮึ
ทะลักออกมานะปกติไส้มันจะออกข้างหน้าใช่ไหมคนเราอะใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ยไส้เขาออกข้างหลังนะหมายความว่ากระดูกสันหลังอะที่คาดอยู่เนี่ยขาดเลย
อืม ค่ะ อืม อืม
นะครับ ทางสิทธิเสน่ห์ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะทางนู้นก็ยิงมาไอ้พวกที่ข้ามไปก่อนเนี่ยตายหมดเลยครับถูกยิงกวาดหมดเลย
อืม ค่ะ
นะ ตัวของท่านบำรุงเนี่ยก็คาอยู่บนคันนาแต่ก็พยายามดึงเอากลับเข้ามานะมันจะได้มีกำบัง
อืม อืม
นะครับพอข้ามกลับมาเนี่ยต้องให้คว่ำหน้า
อืม
เพราะว่าถ้าหงายท้องเนี่ยหรือหงายหลังเนี่ยไส้มันจะออกด้านหลังนะแกบอกกระเพาะเนี่ยมันออกด้านหลังหมดละ
ค่ะ อืม
ก็เลยต้องให้คว่ำหน้า แล้วท่านร้อยโทบำรุงหรือว่าศรีสง่าเนี่ยก็พูดว่าไอ้เนมึงยิงกูเลยกูตายแล้วคือท่านก็เข้าใจอะนะว่ายังไงท่านก็ไม่รอดแน่นอนนะครับแต่ก็นอนกันนะคือลุกไม่ได้เพราะว่าปืนกลเนี่ยมันสาดกันหมดสิทธิเสน่ห์ก็เลยบอกว่าก็เลยเอาปืน
อืม ค่ะ อืม
M16 เนี่ยจ่อที่ใต้คางของร้อยโทบำรุงรักชำพงศ์
ค่ะ
นะครับแล้วท่านบำรุงท่านบอกว่ายิงเลยยิงกูเลยยิงกูเลยกูตายแล้วกูตายแล้วท่านว่าอย่างนี้แกก็เลยตัดสินใจกดออโต้3 นัด
อืม อืม
พรวดนะครับท่านร้อยโทบำรุงก็ พลีชีพอยู่ที่ตรงนั้นไม่ได้กลับบ้านนะศพก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เพราะว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วข้าศึกมันยิงกราดมานะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
ทุกคนต้องเอาตัวรอดหมดนะครับก็ล่าถอยกลับเข้าไปที่ฐาน
อืม
เมื่อคลิปนี้เนี่ยเผยแพร่นะครับท่านสิบตรีเสน่ห์เล่าให้ผมฟังว่าผมไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลยนะ50 กว่าปีมาแล้ว
อือฮึ
นะครับก็กลัวว่ายิงผู้บังคับหมวดตัวเองเลยอะไรทำนองนี้นะครับท่านก็กังวลนะครับก็พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะครับคนดูก็
อืมค่ะ
8-9 หมื่นคนแล้วนะฮะ
อืม
ลงไปไม่นานนี่เองไม่ถึง2 อาทิตย์เลยนะ
ค่ะ
ผมเอานำมาเผยแพร่ผมได้รับการติดต่อทางเพจนะครับทักมาในกล่องข้อความว่าผมพันเอกชาญรบรักฉ่ำพงศ์
อืม อืม
เป็นบุตรชายของร้อยโทบำรุงรักฉ่ำพงศ์
ค่ะ
ตอนคุณพ่อผมเสียชีวิตผมมีอายุ9 เดือนผมได้ยินเรื่องราวของคุณพ่อหลากหลายมาก
อือฮึ
บางคนที่ไปรบกับพ่อก็บอกว่าพ่อแต่งงานใหม่อยู่ลาวแล้วไม่กลับแล้ว บางคนก็บอกว่าคุณพ่อเองถูกข้าศึกตัดศีรษะ บางคนก็บอกว่าคุณพ่อเองวิ่งออกจากแนวข้าศึกจนข้าศึกยิงเสียชีวิต
ค่ะ
ไม่เคยได้รับรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อ50 ปีก่อน
อื
แต่ครอบครัวรักฉ่ำพงษ์เนี่ยซึ่งก็คือคุณชาญรบพันเอกชาญรบและพี่ชายคนโตตอนที่คุณพ่อเสียเนี่ยอายุ3
ม
ขวบชื่อคุณรักรบนะรักรบ
อืม
รักฉ่ำพงษ์นะส่วนภรรยาเนี่ยชื่อร้อยตรีหญิงเอื้อจิตรักฉ่ำพงษ์80
ค่ะ
กว่าละนะครับ
อืม
ทั้ง3ท่านเนี่ย50 กว่าปีไม่เคยหยุดที่จะตามหา
ค่ะ
ว่าร้อยโทบำรุงรักฉ่ำพงษ์เนี่ยท่านสูญหายไปไหนเรื่องราวของท่านเป็นยังไงนะครับท่านก็เลยติดต่อมาว่าขอที่จะพบกัน
อืม
เดินทางจากปราณบุรีศูนย์การทหารราบค่ายธนรัตน์เพื่อที่จะมาพบกับสิบตรีเสน่ห์ผมก็บอกว่าได้เดี๋ยวผมไปด้วยนะครับผมก็ขับรถจากกรุงเทพไปจัดการอเรนทุกอย่างนะครับให้ทั้งครอบครัวรักฉ่ำพงษ์แล้วก็สิบตรีเสน่ห์ได้พบกันนะครับผมก็ไปรออยู่ที่บ้านของสิบตรีเสน่ห์พอถึงเวลาครอบครัวรักฉ่ำพงษ์ก็ขับรถเข้ามา2
อืมค่ะ อืม อืม
คันนะครับ ก็เข้ามาถึงปั๊บก็มาพูดคุยกันโอ้โหท่านถือรูปนะครับลูกชายคนโตนะครับอายุ57 58แล้วล่ะท่านรักรบรักฉ่ำพงษ์เนี่ย
ค่ะ
ถือรูปขนาดใหญ่เลยนะครับแบบติดผนังห้อง มาจากผนังเลยนะครับเป็นรูปของร้อยโทบำรุงรักฉ่ำพงษ์
อืม
นะครับเป็นภาพสุดท้ายที่แต่งเครื่องแบบชุดขาวเลย
อืม
นะครับท่านเป็นอาจารย์ด้วยนะครับอยู่ที่ศูนย์การทหารราบในระหว่างตอนช่วงที่ไปรบนะ
ค่ะ
เป็นอาจารย์วิชารบพิเศษนะครับก็คือแบเร่แดง
อืม
ก็ไปรบก็เอาภาพมานั่งคุยกันผมก็เอาเอกสารที่ผมมีซึ่งเป็นเอกสารที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนเลยนะครับเป็นบันทึกการรบ เมื่อปี 2514 ที่ชก VP หน่วยรบเฉพาะกิจ VP เขาทำสรุปเอาไว้
อืม
ผมก็เพิ่งไปเจอมาจากท่านพลเอกจรูญภูลสนองท่านมอบให้ผมไว้
ค่ะ
ก็ไปเปิดดูมันก็มีเรื่องราวของร้อยโทบำรุงรักฉ่ำพงษ์นะหรือว่าศรีสง่าอยู่ในนั้นด้วย
อืม
โดยระบุว่าในวันที่ 18 ธันวาคม 2514 ในเวลา 10 นาฬิกา ในขณะที่ข้าศึกเข้าเกาะฐานกองพัน605 ร้อยโทบำรุงรักฉ่ำพงษ์หรือศรีสง่าเนี่ยได้รับคำสั่งให้นำหมวดปืนเล็ก3หมวดออกไปกวาดล้างข้าศึกและถูกระดมยิงด้วยปืนกล
อืม
จนกระทั่ง มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บและสูญเสียเป็นจำนวนมากรวมถึงศรีสง่าด้วยนี่บันทึกเอาไว้ในรายงานมีเท่านี้นะครับ
อืม อืมค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะเพราะ50 ปี ไม่มีใครเคยเห็นรายงานฉบับนี้เลยนะครับมันเป็นวีรกรรมที่สูญหายไปเลยนะครับสิบตรีเสน่ห์เนี่ยซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยอยู่ในรายงานฉบับเนี้ยอย่างที่เล่าให้ฟังว่าท่านน่ะพลิกขึ้นไปบนคันนาแล้วถูกยิงนะจนกระทั่งต้องร้องขอให้สิบตรีเสน่ห์เนี่ยเป็นผู้ปลิดชีวิตตัวเองนะเพราะว่ายังไงก็ไม่รอดแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งคุณรักรบรักฉ่ำพงษ์ทั้งพันเอกชาญรบรักฉ่ำพงษ์ก็มานั่งคุยกัน
อืม
นะครับตอนนี้เรากำลังตัดต่อคลิปนี้อยู่
ค่ะ
ส่วนท่านเอื้อจิตนะครับร้อยตรีหญิงเอื้อจิตภรรยาของท่าน
ค่ะ
ซึ่งไม่เคยแต่งงานใหม่เลยนะนับจากวันนั้นมา
อืม ค่ะ
ยังคงตามหาเรื่องราวของสามีของเธอไม่เคยหยุดเลยนะครับแม้วันนี้แทบจะเดินลำบากมากต้องใช้ไม้เท้าละ80 กว่าเกือบ90แล้วนะครับท่านก็บอกว่าไม่เคยหยุดคิดถึงร้อยโทบำรุงเลยแม้แต่วันเดียว
ค่ะ อืม อืม
ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตท่านไปรบลาวเนี่ยท่านกลับมาเยี่ยมบ้าน3
ค่ะ
ครั้ง
อืม
ครั้งหนึ่งคือถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่ขา กลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ค่ะ
นะครับท่านเสียเดือนธันวา
อืม
ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับกลับมารักษาพอรักษาตัวเสร็จ
อืม
บินกลับไปรบต่อครับกลับไปรบต่อแต่กลับไปครั้งเนี้ยคือเหมือนกับไปครั้งสุดท้ายอะนะ
ค่ะ
ได้สั่งไว้ว่ารบที่นี่รบหนักมากไม่เหมือนเวียดนามเพราะท่านไปรบเวียดนามด้วยท่านบอกไม่เหมือนเวียดนามการรบครั้งนี้รุนแรง
อืม ค่ะ
ให้เตรียมเรื่องคำนวณบำเหน็จบำนาญเอาไว้เลยท่านพูดแบบนี้เลยนะ
อืม อืม
ตัวคุณเอื้อจิตภรรยาท่านเล่าให้ผมฟัง
ค่ะ
คือเหมือนกับสั่งเสีย
ค่ะ
ว่าไปคิดเรื่องบำเหน็จบำนาญได้เลยคือยังไงก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาคำนวณทีหลังว่าถ้าเสียชีวิตแล้วจะได้บำเหน็จเท่าไหร่บำนาญเท่าไหร่แล้วก็ให้เอาเงินเนี่ยที่ไปรบเนี่ย
อืม
เอาไปซื้อที่
อืม
นะฮะแล้วถ้าเป็นไปได้ไปซื้อที่ที่ลพบุรีเพราะว่าครอบครัวของทางคุณเอื้อจิตเนี่ยอยู่ที่ลพบุรี
อืม อือฮึ
นะครับจะได้อยู่ใกล้ๆญาติพี่น้องกัน เนี่ยท่านว่าอย่างนี้เลยนะ
อืม ค่ะ
ท่านก็บอกว่าเหมือนกับท่านสั่งเสียเลย
อื
นะครับ
ม
จนกระทั่งวันหนึ่งก็มีคนที่เขาจะมีคนเดินอยู่ในค่ายธนรัตน์ก็จะส่งจดหมายเหมือนกับว่าใครตายแล้วใครเสียแล้วเพราะว่าค่ายธนรัตน์ไปรบกันเยอะ
อืมๆแจ้งค่ะ ค่ะ
นะครับก็มีคนเดินมาว่าคนนั้นเสียแล้วนะคุณเอื้อจิตก็เลยถามว่าอ้าวแล้วพี่บำรุงล่ะก็อึกอักอึกอัก
อืม
ไม่ยอมบอกให้ไปถามคนนั้นสิให้ไปถามคนนี้สิเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
คือหนังสือมันยังไม่มา
ค่ะ
คนนี้ได้ข่าวมาก่อน
ค่ะ
เขาก็ไม่กล้าพูดนะครับ
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยก็มีหนังสือเป็นโทรเลขจากกองทัพบกส่งมาบอกว่าร้อยโทบำรุงรักฉ่ำพงษ์ได้พลีชีพเพื่อชาติในสมรภูมิประเทศที่3นะครับ
อืม อืม อืม
ท่านบอกว่าตอนนั้นกำลังตักบาตรอยู่ตอนเช้าไม่ทราบว่าเดินกลับเข้าบ้านได้ยังไง
อืม อืม
คือเหมือนกับว่าแบงค์ไปเลย
อ๋อ
นะครับ แล้วก็เดินเข้าบ้านแบบเหมือนกับสติท่านล่องลอยไปเลยว่าอ้าวตกลงเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะ
อื
ครับ
ม
ท่านก็เลยเริ่มที่จะติดต่อว่าแล้วตกลงเนี่ยเสียเพราะอะไรนะเหตุการณ์เป็นยังไงซึ่งณเวลานั้นเนี่ยทุกอย่างเป็นความลับไปหมดครับปี 2514 15 เนี่ย
อืม
ทุกอย่างมันยังปกปิดเป็นความลับสงครามลับในลาวยังไม่ได้รับการเปิดเผยนะและขนาดไปยังต้องลาออกจากราชการต้องใช้ชื่อปลอมเลย
ค่ะ
นะต้องใช้ชื่อว่าศรีสง่าอยู่เลยนะครับมันก็เลยไม่มีการเปิดเผยคราวนี้มันก็ข่าวลือสิครับ
อืม
<laughs> คนนั้นก็พูดอย่างคนนี้ก็พูดอย่างว่าตายไปเสียชีวิตแบบนี้นะโอ้ไม่เสียหรอกไปแต่งงานใหม่อยู่ที่นู่นแล้วอะไรทำนองนี้นะครับ
อืม
ท่านเล่าให้ฟังว่าตอนที่ท่านบำรุงเนี่ยเสีย ลูกชายคนโต3 ขวบ
ค่ะ
ชายคนเล็กเนี่ยเพิ่งได้9 เดือนนะครับก็เลี้ยงลูก2
ค่ะ
คนมาโดยได้รับการดูแลอุปการะจากศูนย์การทหารราบผู้บัญชาการณเวลานั้นก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็เข้ามาดูแล
อืม ค่ะ อืม
นะครับสนับสนุนทุกอย่างส่งจนเรียนจบเลยจบมหาลัยเลยนะครับท่านบอกว่าอันนี้ถือว่าต้องขอบคุณองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเป็นอย่างมากที่ไม่ทอดทิ้งแต่สิ่งที่เขาอยากจะได้เพิ่มเติมคือเรื่องราวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งมันก็ต้องประติดประต่อนะครับเพราะมัน50
อืม
กว่าปีมาแล้ว
ค่ะ
ตัวทีมงานของเราเนี่ย ซึ่งก็เป็นทีมงานที่ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดกองบัญชาการกองทัพไทย แล้วก็องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยให้เราทำการค้นหา
อือฮึ
เราเรียกกันว่าเชื่อมต่อประวัติศาสตร์ดีกว่าครับคุณยาตาวินินครับ
ค่ะ อืม
นะมันเป็นการเชื่อมต่อประวัติศาสตร์เพราะประวัติศาสตร์เนี่ยมันขาดช่วงไป50 ปี
ค่ะ
ตรงนี้มันสูญหายเลย ที่ผมว่าสูญหายเพราะอะไรเพราะในระหว่างที่สงครามลับในลาวเนี่ยมันสิ้นสุดลงแล้วเราไปรบในนามของ CIA ของสหรัฐอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาเขาไม่เข้าไปเอง
ค่ะ อา
เขาเอาเงินมาให้เรา
ค่ะ
มันไม่เหมือนในเวียดนามเวียดนามเนี่ยสหรัฐอเมริกาเขาไปรบแบบเปิดเผย
อืม
นะครับไปแบบกองพลเสือดำนะไปเป็นกองพลเลยนะครับก่อนหน้านั้นก็ไปแบบกรมจงอางศึกเลยนะครับไปแบบเปิดเผยมีธงชาติแต่ไปในลาวนี่ไม่มีการเปิดเผยไม่มีอะไรเลยนะครับเครื่องแบบก็ต้องแต่งเครื่องแบบแบบไม่มียศไม่มีอาร์มไม่มีอะไรเลยนะครับนายทหารสัญญาบัตรขึ้นไปนะใช้ชื่อปลอมหมดเลย
อือฮึ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะหัวหน้าใจหัวหน้าภูสินภูแสนภูเสนศรีสง่าบุญปลูกนะมีชื่อใหม่กันไปหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นพอสงครามในลาวมันสงบ ปี16ลาวฝ่ายซ้ายซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์จับมือกับลาวฝ่ายขวาซึ่งเป็นฝ่ายราชอาณาจักรฝ่ายเจ้ามหาชีวิต
ค่ะ
เขาจับมือกันละเขาบอกเขาไม่รบกันละสงบศึก
อืม
พอสัญญาสงบศึกเซ็นปังปังเลยเนี่ยปี16เอกสารทุกอย่างที่อุดรธานีถูกนำออกมาเผากลางสนามหญ้าเลยครับคุณยาตาวิมิน
ค่ะ
เพราะทุกอย่างเป็นความลับไงเปิดเผยไม่ได้ไงณ
อืมอืม
วันนั้นน่ะปี16อ่ะ ทุกคนเอาข้อมูลลังเลิงกระดงกระดาษออกมาเผากันไปหมดเลย ไอ้ที่หลุดกลับมาถึงพวกเราในที่ผมยังทำการค้นคว้าอยู่เนี่ย มันก็หลุดออกมาจากบางท่านที่ เอากลับมาบ้านบ้างหรือบางคนที่ว่ามีเอกสารมันเล็ดรอดกลับมาถึงบกทบ.บ้างนะ
ค่ะ
ลูกหลานเก็บเอาไว้บ้าง เนี่ยเราก็ต้องพยายามติดต่อเชื่อมต่อเพราะเอกสารส่วนใหญ่มันถูกทำลายไปหมด
อืมใช่ค่ะอืม
นะครับ แต่มันก็เป็นความภาคภูมิใจของทีมงานเรา
อืม
นะครับซึ่งท่านผู้บัญชาการสูงสุดท่านก็ บอกเลยนะครับว่าเรื่องนักรบนิรนาม333เนี่ยที่ไปรบในลาวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
เพราะมันขาดไป50ปีถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าผมไม่ทำต่อไม่มีใครทำต่อ
อืม
ไอ้ตรงนี้มันจะหายไปเลยนะมันจะไม่ใช่50ปีนะมันจะเป็น100ปีเลยนะต่อไปนี้จะไม่มีใครรู้เรื่องพวกนี้อีกเลย
อืมใช่ ค่ะ
คนจะไม่เคยได้ยินเรื่องของศรีสง่าร้อยโทบำรุงรักฉ่ำพงอีกเลยนะครับ มันจะหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์เลยทุกอย่างจะเป็นความลับดำมืดต่อไปครอบครัวรักฉ่ำพงก็แล้วหายไปไหน
อืม ค่ะ
สูญหายไป
อืม
แต่วันนี้ไม่ใช่สูญหายแล้ว เพราะร้อยโทบำรุงรักฉ่ำพงคือหนึ่งในวีรบุรุษผู้กล้าครับ ของกองทัพไทย
อืม ค่ะ
ที่ข้ามไป ยันข้าศึกในดินแดนของประเทศที่3เพื่อไม่ให้กระสุนต่างๆหรือการรบต่างๆมันมาตกในแผ่นดินไทย นะลองนึกภาพคุณยาตาวิมินถ้าชุดของนักรบของเราเนี่ยไม่ข้ามไปรบในลาวเนี่ย
อือฮึ
หรือว่ารอรบอยู่ที่ริมฝั่งโขงบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
อะไรจะเกิดขึ้นปืนใหญ่ที่ยิงข้ามมาฝั่งโขงมันจะไปตกที่ไหน มันก็ตกลงหนองคายนครพนมถูกไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
มันก็ลงอุบล
อืม
คนที่ได้รับความเดือดร้อนก็คือคนไทย
ใช่
แต่ทหารเหล่านี้ นะครับ30กว่ากองพันเนี่ยห้ามไปรบในลาว กระสุนปืนใหญ่ ระเบิดอะไรต่างๆที่เขารบกันเนี่ย มันก็ไม่มาตกลงพี่น้องคนไทย มันก็ไปตกอยู่ในแผ่นดินลาวแผ่นดินของประเทศที่3ฉะนั้นบุคลากรเหล่านี้คือผู้เสียสละเพื่อผืนแผ่นดินไทยอย่างแท้จริง
อืม อืม
นะครับทุกวันนี้
ค่ะ
ร้อยโทบำรุงรักฉ่ำพงและก็ทหาร เสือพรานของเราเนี่ยนะครับนักรบนิรนามเนี่ย อีกจำนวนกว่า 2,000 นาย
อือฮึ
ยังไม่ได้กลับบ้าน ท่านยังนอนทอดร่างอยู่แถวไหนก็ไม่รู้นะครับ
อืม
แล้วก็ จะกลับมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
อืม
ณวันนี้กองบัญชาการกองทัพไทยและ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยได้จัดทำโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งชื่อว่าโครงการพาวีรบุรุษกลับบ้าน
ค่ะ
ซึ่งท่านผู้บัญชาการสูงสุดเนี่ยท่านได้เชิญผมไปพบเป็นส่วนตัวเลยว่า
อืม
อยากให้ทำเรื่องนี้
อืม
นะครับและผมก็กำลังวางแผนว่าประมาณ วันที่10เดือนหน้าเนี่ย
ค่ะ
พฤศจิกาเนี่ยผมจะนำคุณลุงเสน่ห์อยู่ญาติมากเนี่ย
ค่ะ
นะที่เป็นคนปลิดชีวิตท่านร้อยโทบำรุงเนี่ย บินไปที่ทุ่งไหหิน
อืม
เพื่อจะไปชี้จุดเพราะท่านบอกผมเองว่าผมจำได้เลยไอ้ท้องนาตรงเนี้ยข้ามเนินลูกนี้ไปเพราะผมมีแผนที่แล้วผมไปมาแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ผมเอาแผนที่ภูมิประเทศไปให้ท่านดูท่านบอกผมจำได้เลยเดี๋ยวผมจะพาไปชี้เลย
อืม
เนี่ยแหละวันประมาณวันที่10เดือนหน้าตอนนี้เรากำลังเตรียมการอยู่เพราะเวลาเหลือน้อยผมจะนำนักรบนิรนาม
ค่ะ
ที่ยังรอดชีวิตอยู่เนี่ยประมาณ 3-5 คน นะครับบินข้ามไป นะครับที่เมืองโพนสวรรค์
อืม
แล้วเราจะอยู่ในพื้นที่เนี่ยประมาณ 2-3 วัน
ค่ะ
นะครับเพราะท่านก็อายุมากกันแล้วนะเกือบ80แล้วโอ้โหแต่ละท่านก็ต้องหาหมอหา
อือฮึๆ
อยู่หายาตลอดนะครับก็จะต้องถนอม
อืม
บรรดานักรบนิรนามเหล่านี้ด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ก็นี่ก็คือการเชื่อมต่อประวัติศาสตร์ที่เราจะพยายามนำกลับมาให้กับลูกหลานเพราะเรารู้ว่า50ปีผ่านไปลูกหลานของเขาไม่เคยลืมเลยว่าคุณพ่อของเขาคุณตาของเขาคุณปู่ของเขายังคงทอดร่างอย่างสงบนิ่งอยู่ที่นั่น ตรงไหนก็ไม่รู้
อืม
อย่างน้อยนำเอาวีรกรรมของท่านกลับมาเปิดเผยต่อสาธารณชนนะครับอันนี้ก็เป็น ของร้อยโทบำรุงรักฉ่ำพงศ์หรือว่าศรีสง่านะครับที่ได้รับการเปิดเผยอย่างที่เรียกว่าถ้าใครอยากจะติดตามเรื่องนี้นะครับก็ชมใน YouTube ช่องของผมนะฮะช่องของสันนิโรธธรรมยศได้เรื่องของสิบตรีเสน่ห์พิมพ์สตรีเสน่ห์แล้วก็ใส่ชื่อผมสันนิโรธตามไปเลยก็ได้เดี๋ยวมันเด้งขึ้นมาเองนะครับ
อืม อืมค่ะ
ครับ ก็จะได้ร่วมกันเชิดชูวีรกรรมของนักรบนิรนาม333ครับผมครับคุณยาตาวินินครับ
ค่ะ ค่ะคุณหนุ่มคะสอบถามนิดหนึ่งค่ะแล้วทางครอบครัวของร้อยโทบำรุงรักฉ่ำพงษ์ในวันที่คุณหนุ่มจะไปที่ประเทศลาวนี่เขาจะติดตามไปด้วยไหมคะ
เขาบอกว่าเขาอยากจะไปเชิญวิญญาณกลับนะตอนนี้ผมกำลังติดต่อกับท่านพระเอกชาญรบกับคุณรักรบนะครับว่าถ้าไปเจอจุดแล้วเนี่ยสมมุตินะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่ามัน50ปีมาแล้วเขาไถเป็นท้องนงท้องนาโอ้โหหลายรอบมาแล้วหาไม่เจอเขาก็จะขอไปเชิญวิญญาณจะเอาธูปเอาเทียนไปนะครับผมติดต่อท่านอยู่
อือฮึ อืม อืม อือฮึ
คิดว่าถ้าเขาจะไปด้วยนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการไปทำบุญให้กับคุณพ่อของท่านครับผมครับ
อืม แต่ท่านก็เติบโตมาเป็นนายทหารนะคะก็ได้เจริญรอยตามคุณพ่อเหมือนกันนะคะคือ1ใน2 ตอนนั้นที่คนที่เป็นทหารนี่ตอนนั้น9เดือนใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับอายุ 9เดือนพันเอกชาญรบนะครับ
อืม แสดงว่าอยู่ในสายเลือดเหมือนกัน <chuckles>
ก็เป็นอาจารย์ ใช่ครับเป็นอาจารย์อยู่ศูนย์การทหารราบที่ค่ายธนรัตน์ครับเรียกว่า
อืม
สืบทอดสายเลือดคุณพ่อมาเลยครับทั้งสองท่านเลยทั้งคุณรักรบทั้งคุณชาญรบ
อืม
ถึงแม้ว่าคุณรักรบจะไม่ได้เป็นทหารแต่ก็ไม่เคย
ค่ะ
ทอดทิ้งเรื่องราวของคุณพ่อเลยครับผมครับ
อืม ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์น่ะค่ะถ้าจะถามว่าใช้คำไหนสำหรับดิฉันนะคะก็คงเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ทำให้ผ่านไปถึง53ปีเราไม่ได้รู้ข่าวคราวของคนที่เรารักเลยแล้วโดยเฉพาะที่บอกอะค่ะว่าพันเอกชาญรบท่านอายุก็9เดือนเองตอนที่คุณพ่อท่านหายไปที่พ่อท่านเสียนะคะแล้วก็เติบโตมาวันหนึ่ง
ครับ
จากช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ของครูหนุ่มเนี่ยทำให้ได้เจอเรื่องราวแล้วก็ได้ทราบเรื่องราวที่แท้จริงว่าเป็นอย่างไรนี่ก็เป็นเรื่องถือว่ามหัศจรรย์มากๆเลยนะคะที่เกิดขึ้นเราก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่นะคะถ้าเกิดใครมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการสูญหายไปนะคะหรือว่าเรื่องราวของนักรบนะคะที่ได้ไปรบต่างประเทศอาจจะเป็นคุณปู่เป็น
ครับ
story นะคะที่ต่างๆที่เราทราบมาแล้วไม่แน่ใจเนี่ยติดต่อ inbox มาทางครูหนุ่มได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าบางทีเราไม่ทราบเหมือนกันว่าบางคนดิฉันเคยเห็นเพื่อนๆบางคนเนี่ยโชว์เหรียญหรือว่าตราต่างๆของคุณปู่คุณย่าแต่เขาไม่ทราบเพราะว่าคุณพ่อไม่ได้รับการถ่ายทอดหรือว่าอาจจะคุณพ่อเสียไปก่อนก็เลยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เสียไปก่อนเลยไม่ได้เล่าเรื่องราวคุณปู่คุณย่าให้ฟังแต่มีข้าวของไว้แบบนี้แต่ก็ไม่ได้บอกกล่าวกับใครจริงๆก็มาให้ครูหนุ่มได้ดูแลตรงส่วนนี้เผื่อที่เราจะได้มีเรื่องราวต่างๆได้เก็บไว้เป็นสิ่งที่เราได้เคารพสำหรับท่านวีรบุรุษต่างๆที่ไปเสียชีวิตนะคะไปสละชีพเพื่อชาติให้กับเราอยู่สบายในทุกวันนี้นะคะเชื่อว่า
ครับ
อย่างกรณีนี้ก็เช่นกันก็เป็นการติดต่อผ่านกล่องข้อความมาว่าเป็นครอบครัวของทางด้านร้อยโทบำรุงรักฉ่ำพงศ์ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ได้เจอในอนาคตก็อยากจะได้เจอแบบนี้แล้วก็ชื่นชอบชื่นชมครูหนุ่มนะคะในเรื่องของการที่เราจะได้ไปนำสิ่งที่เหลืออาจจะเป็นโครงกระดูกหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะไม่เจอแต่ว่าเราได้มีเรื่องราวแบบนี้อยากเห็นเรื่องราวแบบนี้เป็นภาพยนตร์ค่ะครูหนุ่มคะวันหนึ่ง <laughs> อยากให้เป็นภาพยนตร์เพราะดิฉันก็จะนึกถึงภาพยนตร์ของฮอลลีวูดต่างๆหรือว่าใน Netflix เดี๋ยวนี้คือไม่ต้องขึ้นไปถึงฮอลลีวูดค่ะทำเป็น
ครับ ใช่ครับ อ่า
Netflix ก็ได้นะคะเพราะว่าเคยดูเรื่องราวคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันแต่เป็นเรื่องของเวียดนามนะคะเป็นนักรบเวียดนามของทางสหรัฐอเมริกากันก็คล้ายๆเคสแบบนี้เหมือนกันแล้วก็เลยคิดว่าวันหนึ่งถ้าถ่ายทอดเรื่องราวแบบนี้ของเราเป็นของคนไทยในอีกแง่มุมหนึ่งก็น่าสนใจไม่น้อยนะคะก็หวังใจเหมือนกันเชื่อว่าคุณหนุ่มน่าจะหวังใจกว่าดิฉันนะคะว่าอยากให้ถ่ายทอดเป็นลักษณะแบบเป็นแมสมากกว่านี้ไม่ใช่แค่ชาวไทยค่ะดิฉันอยากให้ชาวโลกได้ทราบด้วยว่านักรบไทยเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะมีความคิดมีสิ่งที่เสียสละได้ยิ่งใหญ่เท่ากับนักรบทุกๆชาติเลยเหมือนกันนะคะมีความตั้งใจ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับผม <laughs> ครับ
อย่างมากด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับผมครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับประวัติศาสตร์ถ้าเราทำให้กลับมามีชีวิตนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นหนังสืออ่านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเด็กบางคนคุณรู้ว่าคนทั่วๆไปก็คงจะไม่ค่อยอยากรู้เรื่องถ้ามันเป็นหนังสือแต่ถ้ามันเป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตอย่างที่คุณยาตามินพูดเรื่องของการนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์เนี่ยมันจะน่าสนใจมากๆเลยครับผมครับ
อืม อืม ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะทางครูหนุ่มนะคะที่ได้นำเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ดิฉันเรียกว่าทรงคุณค่าแล้วกันค่ะเป็นเรื่องราวที่ทรงคุณค่าเป็นอย่างมากเนี่ยมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันขอขอบคุณพลตรีสนิโรจน์ธรรมยศนะคะที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศค่ะที่ได้นำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาถ่ายทอดนะคะขอบพระคุณค่ะคุณครูหนุ่มค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยในวันนี้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูล ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินตามที่กระทรวงกลาโหม ขอพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดชินวรารามวรวิหาร ในวันพฤหัสบดีที่ 7 พฤศจิกายน 2567 เวลา 14 นาฬิกา ร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน หรือธนาคารกรุงไทยจำกัด